สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเขียนชื่อเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้อาจจะพูดไม่ชัดเนาะขอพูดใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องน้องทับทิมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเขียนกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันเดียวเนี่ยนี่ไล่ได้วันเดียวนะคะ เราทำได้หลายคลิปเลยนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยทำคลิปลงนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าทำคลิปลงก็จะทำหลาย ๆ คลิปเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนชื่อเพื่อนอีกแล้วนะคะ จะเป็นเขียนชื่อเพื่อน EP 2เนาะแล้วก็จะเขียนชื่อเพื่อนคนที่เรารักนะคะ ไม่ใช่แยมแล้วนะ คนต่อไปนะคะ บอกเลยว่าเพื่อนคนนี้เรารักมากนะคะ คือเราสนิทกันมาตั้งแต่แบบอนุบาล1อะทุกคน แยมกับโอนี่คือแบบ สนิทมากเลยนะคะ เราก็ขอมาเขียนชื่อให้เพื่อนละกันนะ โอนะคะ รักโอบ้างนะ หวังว่าโอคงคิดถึงแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่นะคะ